สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมายจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดวงดาวนะคะ นั่นก็คือดาวพระอาทิตย์นั่นเองค่ะ ดาวพระอาทิตย์จะโคจรมาได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรในวันที่ 17 กรกฎาคมปี 2564 นะคะ ซึ่งดาวพระอาทิตย์ลักษณะของเขาก็คือเป็นดาวของผู้นำนะคะ เป็นดาวที่มีความโดดเด่นอยู่ในตัว แล้วก็จะให้ผลประโยชน์ในเรื่องของชื่อเสียงความสำเร็จต่างๆนะคะ ดาวทุกดวงย่อมโคจรรอบดาวพระอาทิตย์ค่ะ เพราะฉะนั้นการโคจรยกย้ายมาได้ตำแหน่งมหาจักรของดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้ ถือว่ามีความสำคัญมากๆเลยนะคะ เราต้องมาดูว่าการได้มหาจักรของดาวพระอาทิตย์ในแต่ละลัคนาราศีจะมีดาวอื่นๆมาเล็งร่วมทำมุมอย่างไรและส่งผลอย่างไรบ้างนะคะ ในจังหวะที่ชัดเจนเลยคือ ดาวพระอาทิตย์เป็นมหาจักร ดาวพระเสาร์เนี่ยก็ได้ตำแหน่งเล็งกันกับดาวพระอาทิตย์ ซึ่งดาวพระเสาร์และดาวพระอาทิตย์เป็นดาวคู่ธาตุไฟเหมือนกันค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีดาวพระอังคารมาร่วมด้วย แต่ดาวพระอังคารนั้นถือเป็นคู่ศัตรูกันกับดาวพระอาทิตย์ และอีกประการหนึ่งก็ยังมาเจอกันกับดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์เป็นดาวคู่สมพลกับดาวพระอาทิตย์ เรียกได้ว่าการโคจรมาเป็นมหาจักรของดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้ มีดาวอื่นๆมาร่วมเล็งมาร่วมทำมุม มาอยู่ร่วมกันด้วยนะคะ เราก็เลยจะมาเช็คกันว่าแต่ละลัคนาราศีนั้นจะเกิดผลอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษค่ะ ชาวเมษท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 เมษายนจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์โคจรเป็นมหาจักรแบบนี้ต้องบอกชาวเมษค่ะ ว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีสำหรับคุณนะคะ ดาวพระอาทิตย์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของชาวลัคนาราศีเมษค่ะในวันที่ 17 กรกฎาคม ดาวพระอาทิตย์ได้โคจรมาอยู่ในเรือนพันธุ และได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรนั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยนะว่าการที่ดาวพระอาทิตย์มาอยู่ในเรือนพันธุแบบนี้ การก่อเกิดสิ่งใหม่ โอกาสดีๆ จังหวะดีๆ โชคลาภมีเกณฑ์เกิดขึ้นค่ะ ใครที่เป็นชาวเมษและยังว่างงานหรือตกงานอยู่ มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดี มีเกณฑ์ที่จะได้ทำสิ่งใหม่ๆ ได้เจองานใหม่ เจอเพื่อนร่วมงานใหม่นะคะ ประมาณนี้เลยนะและในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์มาอยู่ในเรือนพันธุแบบนี้ จะมีจังหวะที่มาอยู่ร่วมกันกับดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวคู่สมพล แล้วก็มาอยู่ร่วมกันกับดาวพระอังคาร ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูค่ะ นอกจากนั้นก็ยังทำมุมเล็งกันกับดาวพระเสาร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ขอพูดถึงการมาเจอกันของดาวพระอังคารก่อน ดาวพระอาทิตย์และดาวพระอังคารอย่างที่สมัยบอกไปว่าเป็นดาวคู่ศัตรูกัน และดาวพระอังคารนั้นก็เป็นดาวประจำเนื้อประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมษ อีกภพเรือนหนึ่งที่ดาวพระอังคารครองอยู่ นั่นก็คือเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะค่ะ ดาวพระอาทิตย์มาเจอกันกับดาวเจ้าเรือนมรณะที่เรือนพันธุตรงนี้มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของการงาน บางคนได้ปรับได้เปลี่ยนตำแหน่ง บางคนมีเกณฑ์ที่จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้น เกี่ยวกับการงาน เกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือเกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัย มีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลง มีการย้ายจากกรุงเทพมาอยู่ต่างจังหวัด มีการริเริ่มต้นทำอะไรสิ่งใหม่ๆ ประมาณนี้นะคะ และนอกจากนั้นยังมีปัญหาเกี่ยวกับบุตรหรือบริวารเกิดขึ้นด้วยค่ะ อาจจะเป็นความอึดอัดใจ อาจจะเป็นข้อพิพาทกันนะคะ ซึ่งมันมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้นะ เพราะว่าดาวพระอาทิตย์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ดาวพระอังคารก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ แล้วก็มาเจอกันที่เรือนพันธุแบบนี้ และสองดาวนี้ก็เป็นคู่ศัตรูกัน แต่อย่างที่สมัยบอกไปค่ะว่าดาวพระอาทิตย์มาอยู่ตรงนี้ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดี เพราะนอกจากจะมาเจอคู่ศัตรูแล้ว ยังเจอกันกับคู่สมพลด้วยอย่างไรก็ตามปัญหาที่ชาวลัคนาราศีเมษได้เจอ ย่อมมีทางออก ย่อมมีทางแก้ค่ะ ดาวพระศุกร์นั้นถือเป็นดาวคู่สมพลของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน และเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ดาวพระศุกร์ได้มาตรฐานเป็นราชาโชคค่ะ ดาวพระอาทิตย์เป็นมหาจักร อย่างไรก็ตามตำแหน่งที่ได้นั้น มันย่อมมาครอบคลุมความที่เป็นศัตรูของดาวพระอาทิตย์และดาวพระอังคารอย่างแน่นอน ชาวลัคนาราศีเมษท่านใดที่มีแผนการเกี่ยวกับการลงทุน การต่อยอดจะทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้นะคะ จะได้รับการส่งเสริมเกื้อหนุนสนับสนุนจากคนรอบข้างเป็นอย่างดี และที่สำคัญคุณจะได้กำลังใจจากคนรักคู่รัก ทำแล้วได้เงิน ทำแล้วเห็นผลกำไร ทำแล้วมีโอกาสดีๆเกิดขึ้น ดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ตำแหน่งคือราชาโชค ราชาหมายถึงเพศชาย ราชาโชคหมายถึงได้โชคดั่งพระราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง ตรงนี้อยากจะบอกเลยว่าถ้าชาวลัคนาราศีเมษได้รับการอุปถัมภ์ค้ำจุนจากบุคคลที่เป็นเพศชาย ก็จะยิ่งส่งเสริมให้คุณนั้นมีสิ่งที่ เขาเรียกว่าได้สิ่งที่คุณต้องการมากยิ่งขึ้น ได้เจอกับสิ่งที่ดี ได้ข่าวดีเข้ามา ได้รับการอวยพรอวยชัย ได้รับการช่วยเหลือเกื้อหนุนสนับสนุนนั่นเองค่ะ ณ ตรงนี้ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่มีทั้งสิ่งที่ต้องระมัดระวัง มีเกณฑ์ทั้งสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีเมษ ในจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์โคจรมาอยู่ในเรือนพันธุ และได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรแบบนี้ค่ะ และอีกจังหวะหนึ่งของดาวพระอาทิตย์นะคะ นั่นก็คือดาวพระอาทิตย์นั้นได้ทำมุมเล็งกันกับดาวพระเสาร์ค่ะ ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ และทั้งสองดาวนี้ถือเป็นดาวธาตุไฟทั้งคู่นะคะ สมัยต้องบอกตรงๆอย่างนี้เลยว่าการที่ดาวใหญ่ๆมาทำมุมเล็งกันแบบนี้ แล้วก็เล็งกันอยู่ในราศีแม่ธาตุด้วย สามารถที่จะเกิดได้ทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ต้องระมัดระวังค่ะ ดาวพระอาทิตย์นะคะ อยู่ในราศีแม่ธาตุน้ำคือราศีกรกฎ ดาวพระเสาร์อยู่ในราศีแม่ธาตุดิน คือราศีมังกร และเป็นดาวธาตุไฟทั้งคู่เล็งกันนะคะ ต้องบอกว่าข่าวดีของคุณคือมีเกณฑ์ได้งานใหม่ ซึ่งเป็นงานที่ชาวลัคนาราศีเมษชื่นชอบ ถูกอกถูกใจด้วย มีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะอย่างที่สมัยบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าดาวพระอาทิตย์ก็หมายถึงความโดดเด่น มีชื่อเสียงนั่นเองค่ะ แต่ในจังหวะที่คุณโดดเด่นมากๆ มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของคนหมู่มาก ก็อาจจะมีบางกลุ่มบางคนที่ไม่พอใจ หรืออาจจะไม่ได้ถูกใจคุณไปสักทุกอย่าง ทำให้มีคนติฉินนินทา ทำให้มีศัตรูเข้ามา ทำให้มีคนพยายามที่เรียกได้ว่าเหมือนจะหวังดีแต่ไม่หวังดีกับคุณ เหมือนจะเข้ามาทำดีแต่ประสงค์ร้ายกับคุณประมาณนี้ ชาวลัคนาราศีเมษจะต้องระมัดระวังนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะ เพราะว่าดาวพระอาทิตย์เล็งกันกับดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานนั่นเองค่ะ แต่ความที่โดดเด่นความที่มีภาระหน้าที่เพิ่มมากขึ้น อันนี้แน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าทั้งสองดาวนั้นได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรและเกษตราธิบดีมันย่อมมีภาระ ย่อมมีสิ่งที่คุณจะต้องดูแลเพิ่มมากยิ่งขึ้น เรื่องชื่อเสียง เรื่องของความคาดหวังของคนรอบข้าง ประมาณนี้มันค่อนข้างชัดเจนนะคะ ทำอะไรก็จะต้องมีสติและรอบคอบให้ดีในช่วงนี้ค่ะ และสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังเพิ่มขึ้นนั่นก็คือการขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ ดาวพระเสาร์ก็หมายถึงคนที่มีความอาวุโสมากกว่าคุณ อายุมากกว่าคุณ ดาวพระอาทิตย์เองก็หมายถึงหัวหน้า หมายถึงผู้นำอาจจะเป็นไปได้ชาวลัคนาราศีเมษอาจจะมีปัญหากับหัวหน้างานบอสหรือเจ้านายอะไรประมาณอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้นะคะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจาและอารมณ์ของตัวเองให้ดีด้วยเช่นเดียวกันค่ะ คร่าวๆประมาณนี้นะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวเมษทุกคนทุกท่านประสบพบเจอกับสิ่งดีๆเฮงรวยปังกันทั่วหน้านะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ